ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปมากกว่าอ่า สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านวันนะฮะ โอเค ในวันนี้เราก็กลับมาแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าเราสุ่มได้เขาแล้วนะฮะ วัยรุ่นที่แข็งแกร่งที่สุดบนสวนสวรรค์ซากะนะ โอเค อ่า เกียร์ที่ผมใส่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือโดดแน่น้องแล้วก็ อ่า ชุดฮาโลวีนนะ ถ้าแบบเกียร์ฟรีทุกคนสามารถใส่ช่องแรกเป็นคาถาอะไรสักอย่างที่มันมีต้าน skill คาถามนต์ดำมั้งโอเคแล้วก็ช่องหลังเป็นเหล้าโรงเตี๊ยมนะฮะผมผมอยากได้ต้าน skill ลดแร่แล้วก็พลังเวทมาเสริมนิดนึงนะ โอเค skill ที่หนึ่งของเขาก็จะเป็นอ่าโล่อหิงสานะ buff อมตะเพื่อมันชีวิตแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะอันนี้ก็จะเอาไว้เคาน์เตอร์แจ็คเดอะริปเปอร์นะฮะเอาไว้ล้างพวก buff พิษอะไรอย่างนั้นนะ อ่ะ skill สองขวานโลกบาลที่เขากำลังจะ buff ให้มันมีทะลุอมตะนะฮะก็สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันโจมตียกเลิกผลลัพธ์ buff ศัตรูเปลี่ยนศัตรูท่าแสงเป็นไร้ท่านี้จะสามารถใช้ได้ดียิ่งขึ้นถ้ามีทะลุอมตะนะอันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาดูกันต่อไปนะฮะว่ามันจะเอามาทำให้อนุบิสอ่ามายากลแล้วก็น้องบาสวินเนี่ยอ่ากระเด็นออกจาก meta ได้ไหมนะ <laughs> โอเค เพราะว่าอันนี้เขาก็จะ buff มาแล้วนะมันก็จะเสริมเปอร์เซ็นต์นะ อ่าความสามารถเก้าดาวผมจะแนะนำเป็นโจมตีขั้นสุดท้ายนะฮะ เพิ่มศักยภาพอันนี้ผมยัดในส่วนของพลังชีวิตพลังโจมตีแล้วก็ ความแม่นยำทักษะไว้นะก็สามอันนี้เลยนะก็จะรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย พี่ว่าไงนะฮะโอเค จริงๆอยากอัพเป็น สองพัน แต่ว่าอันสีอื่นไม่มีนะ ก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าระยะยิงเขาใกล้ไปหน่อยนะฮะสองร้อยยี่สิบเองนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ ต้าน skill ผมก็จะรวมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบอันนี้มันก็จะตลบ skill ไม่มีเลยแต่ก็จะรับเบานะก็ทดแทนกันได้นะเดี๋ยวไปลองกับบอสนกอีก่อยกันดีกว่านะ ซื้อบอสนี่มันกลางไปขอลองกับอันนี้แล้วกัน สืบสืบ ผมว่าเขาถึกมากกว่าตอนที่มาครั้งแรกนะเออจริงๆผมน่าจะ รีวิวได้หลายวันแล้วแหละแต่ว่า รอสุ่มได้ไงผมไม่ชอบรีวิวในไอดีคนอื่นนะมันไม่ฟินนะฮะ แล้วก็ไอดีของเราก็จะ ก็จิ้มไปโดนไหมพลาดหมดเลยไม่ด่า ไม่แปลกนะฮะบอสด่านนี้มันหลบเก่งนะ ดอกที่สองก็โดนไปแล้วนะ โอเคเหมือนมันจะข้ามตัวแรกหรือเปล่า ผมจะเห็นแวบๆว่ามันจะข้ามตัวแรกนะ เออหรือหรือตัวแรกมันหลบเก่งโอเค <laughs> เออไทเออไม่ใช่ไทกะชากะนะกากะเหมือนกันนะฮะ ก็ถ้า buff กับท่าโจมตีนี่เขาเท่มากเลยนะ แต่ผมว่าผู้พัฒนาเขาฟังผู้เล่นอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะที่ พอพวกเรา feedback กันไปแล้วเขาก็ รับฟังแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ก็ damage ประมาณนี้มันไม่ค่อยเห็นผลอะไรเลยเดี๋ยวลอง ลองกับบอสนกอีก่อยไหม อ่าเอ้ยลองอันนี้ดีกว่า ผมก็ใส่ตัว buff damage มานิดนึงนะ อ่าเซโรฟุกุผมก็ max แล้วนะฮะก็เท่ๆนะ บอสด่านนี้ก็จะเสกเรากลายเป็นตัวจิ๋วได้นะฮะเดี๋ยวเอา อันนี้มาเล่นด้วยดีกว่า โดนไหม เฮ้ย เซโรฟุกุมันก็ skill แม่นเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้มารีวิวซิโรฟุกุนะเรามารีวิวชากะ ของเรานะโอ้โห damage แรงเหมือนกันนะไอไพมอนเมื่อกี้มันก็อึดพอสมควรเลยนะฮะ เออโดนแนวหลังยิงนะเฮ้ยหายหมดเลย เกินปุยเกินปุย แต่ว่าเหมือนเขามี skill ล้าง buff ของเรานะทำให้แบบ อ่าเราจะบางลงนะฮะโหมดนี้แล้วก็ถ้าเราเป็นตัวเล็ก status ทุกอย่างมันก็จะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะ ถือว่าเกรียนมากๆเลยนะด่านนี้ อ่าหอมปากหอมคอแล้วกัน เดี๋ยวเราไปลองใน PVP ไหม แต่ไม่มีคนแหละ ไม่อยากไม่อยากอ่าอันนี้ละกันตึ๊บปึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะลองตีกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็เอาชากะไปตัวเดียว ขอเวลน้อยๆหน่อยละกันไม่อยากเอา อ่าพระไป โดนตืบนะนี่ขอลองกับน้องหมูนะเนี่ย น้องขนมหมูไม่ใช่คนละคนนี่ นี่ผมแอบส่องแล้วนะว่าเขาจะมีแซนกิฟนะ พอเป็นตัวเดียวเลยแล้วกันนะ ปิ้วปิ้ว โดนแซนกิฟไม่ตายเพราะแซนกิฟเป็นธาตุไม้นะก็จะโดน damage เบาลงนะฮะ ปล่อยรัวๆเลยแล้วกันนะ หัวเซโรฟุกุมาช่วยดีกว่าเฮ้ยแซนกิฟมันมีสลับนี่นะเอ๊ะทำไมมันเดินทะลุ อ๋อ แต่ ชากะแล้วก็รับ damage ได้เยอะอยู่นะ นี่แต่แซนกิฟมันถึกเกินปุยปุยผมไปส่องมาเกียร์เขาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวแซงกิฟนะฮะ <laughs> เออ ซิโรฟุกุนี่ เรียกมาจัดการแซงกิฟแล้วกันนะเพราะว่าบุดด้าเราได้ใช้งานไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันอีกรอบหนึ่ง ในตอนที่เขาโดน buff มาแล้วนะ ในวันที่หกตุลานี้นะฮะก็เอารอเลยนะ เหมือนว่าเย็นวันนี้ปะ วันนี้วันที่ห้าปะครับ ก็จะมี ไลฟ์ที่เพจทางการก็ ไปร่วมเล่นสนุกกันกับลุงยุทธกับคุณไมโครนอตได้นะฮะ แต่ผมชอบ skill ตัวฟรีเดือนนี้มากเลยก็เลยแบบรีบเก็บกว่าเดือนไหนๆเลยนะปกติผมจะไปได้ max ตอนในช่วงกลางเดือนนะแต่อันนี้แบบ ช่วงต้นเดือนก็ได้มาแล้วนะสำหรับ Hyper Max นะเดี๋ยวเราน่าจะมีคลิปรีวิวเซโรฟุกุอีกรอบหนึ่งนะเพราะ skill น้องก็เท่มากเลยนะ โอ้โห อย่างตุงนะเดี๋ยวเราไป PVP กันแบบ อ่า อ่ากับคนจริงๆดูดีกว่านะ ขอรีหับแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เออนี่สู้ได้ไหมไม่ได้ ก็ทำไมเขาเยอะเกินไปนะฮะ อ่าก่อนหน้านี้ตอนที่ผมยังไม่มีชากะนี่ผมก็ไล่ตีคนที่มีชากะนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยเอาลงมาเล่นกันเลยนะ <laughs> ก็คือรีไม่ค่อยเจอเลยนะ ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบอันนี้เขาจะเป็นโครงการเก้าดาวแม็กไปพร้อมกันนะอันนี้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 นะ <laughs> ก็คือเขาไปยัดตัวใดตัวหนึ่งนี่ได้แม็กสองตัวแล้วนะแต่อันนี้เขาอยากอยากให้ ได้พร้อมกันนะ อันนี้ละกันโอเคเกือบกดไปละ ก็จะเล่นทีมนี้นะฮะตอนแรกผมเอาเจมม่วงมาเล่นแต่ว่าเอาชากะมาเปลี่ยนแทนนะ ก็เลยแบบ ในทีมนี้ก็จะขาดป่วนๆนิดนึงนะ สืบสืบ ก็ทีมนู้นเขาดันระยะเรามาได้ไวมากเลยนะฮะ แต่ว่าชากะยังยืนอยู่ไหมยังยืนอยู่ครบสองตัว โอเคแค่นี้ก็ฟินแล้วนะฮะ ทุกคนสงสัยว่าทำไมผมถึงเอาไทกะกลับมาเล่นนะเพราะว่าผมผมลอง ผมชอบของแปลกนะ เฮ้ยแต่แบบ ทำไมทำไม ทำไมแบบ อยู่ท่าวีเขาตึงจังเลยนั่นน่ะ โอเคเขากดอมตะไปแล้วนะแล้วก็กดในตอนนี้แหละ ก็จะเป็นการ counter skill นะแล้วเขาจะแช่เรามาตอนที่อมตะเราไม่เหลือแล้วนะหรือเปล่า ถ้าบอทฉลาดเขาจะทำอย่างที่ผมพูดนะฮะ โอเคอยู่ท่าวีเขาตึงมากเลยอะ เขาใช้เอลิสด้วยปะเหมือนผมเห็นแวบๆเออหรือไม่ใช่นะ โอเคเรากดอันนี้ไปเลยแล้วกันนะ อืม ไหวไหม บอกมา <laughs> เออ บ้าอัศวินนี่ก็เหมือนจะเก่งขึ้นกว่า รอบเดือนตัวเองหรือเปล่านะหรือผมคิดไปเองผมเจอที่มันผลักแม่นมากเลยนะ คือใครที่มีก็สามารถมา ขิงกันได้นะว่าเอ้ยมันแม่นโคตรโคตรเลยนะอะไรอย่างนั้น ก็เล็มผมก็แม่นเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเล็มนี่ผมรู้สึกว่าเขาจะ nerf เดือนนี้เขาก็จะ nerf อีกระดับหนึ่งแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันบางมากเลย เกียร์ผมไปได้โอ้โห อยู่ท่าวิติดกันสี่ตัว พร้อมกันสี่ตัว บ้าไปแล้วคุณพระคุณเจ้า โอ้แล้วเราโดนดันกลับได้ยังไงเอ่ย ไอ้บ้าอัศวินตัวร้ายโอ้โหติดพร้อมกันอีกแล้ว เนี่ยอยู่ท่าวิมันทำเราเสียจังหวะนะ โอ้เล็มฟาดกลับไปเร็ว สวย แล้วเราก็จะยิงไปตุ้ม ระเบิด เออดันกลับไปให้ได้ โห อ่า หรือเอาเอเลนกลับเข้าทีมดี แต่ว่า เอเลนในเกมเล่นเองที่ผมเล่นนี่มันไม่ค่อยดีนะ ก็เลยออกไป ผมว่าผมเอาเจมม่วงกลับมาเล่นดีกว่านะ ต้องการเจมง่วงมากๆ สืบสืบโอ้โห hurry up แล้ว สู้เขา สู้เขาลูก แต่หยุดห้าวินี่ติดดีมากเลยแบบ เขา buff มาอีกแล้วนะ แล้วแบบโอเกมเราก็กระตุกนะ นี่ขนาดแบบเครื่องเราดีนะฮะ โอ้โอ โอเคแนวหลังเขาหายหมดแล้วนะ ก็เป็นผมมาจากบูด้า ไม่ใช่ เป็นผมมาจากอะไรสักอย่างนึงโอ้โหเขาเก็บอมตะมาใช้ในตอนนี้ไม่ใช่อมตะเขาเก็บน้ำแข็งมาใช้ในตอนนี้ ซึ่งก็ไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่เขาจะโดนผมตบได้นะฮะ โอเคแต่อยู่ถ้าวิติดดีจริงติดดีแบบน่าเกลียดเลยอะ น่าเกลียดนะชัง โอเค และชัยชนะในครั้งนี้ก็ตกเป็นของเรานะฮะ แล้วกดคูณสองเลยแล้วกัน เหนื่อยชิปเลยนะ กว่าจะชนะแต่ละตานะฮะ เนี่ยหยุดเท่าวิมันก็ตีอีกแล้วสี่ตัว โอ้เครียดเลย เครียดเลยนะคุณผู้ชม หนึ่งหกแปดแปด โอเคจะจำไว้ว่าจะไม่ตีนะ โหว่าแล้วมันแม่น แม่นแบบชิปเลยนะ ฮานูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ นี่มันเป็นเกียร์ที่แบบ อ่า ไอ้นี่ห้าวิป่ะเนี่ย ห้าวิ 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 ไม่แปลกใจเลยนะ ว่าทำไมถึงติดดีขนาดนั้นนะฮะ โอเค อ่า ที่ผมใส่เกียร์อย่างนี้ก็เพราะว่า อ่า อันนี้มันจะลดดำมันจะลดเลือดบอสนกไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะ แล้วถ้าใส่อัปเกรดธาตุก็จะดอกดอกเดียวบอสนกตุยนะฮะ ก็ อ่า ผมน่าจะเอาอัปเกรดธาตุมาลองใส่เล่นในตอนที่มีอมตะ เฮ้ยไม่ใช่ มีทะลุอมตะแล้วนะ ในตอนนั้นก็จะสามารถใช้งาน skill ได้ดีได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ อ่า skill อย่างนี้ก็ถือว่าลดแร่สามจุด มันก็จะไม่ค่อยจะแบกแร่เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็น่าจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ สามจุด ท้ายเดือนนะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อคลิปต่อไปก็จะมาไวกว่านี้นะฮะ